สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเธอหิวข้าวนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาตามคำขอค่ะยำมะนาวแซลมอนสดค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่ายำแซลมอนสดของพี่เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบไหนแล้วรสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ วันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะตอนแรกนะคะพี่ก็จะใส่นี่เลยใส่พริกนะคะพริกนี้ตำไว้แล้วนะคะทุกคนนี่ในครกเล็กแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะพริกล้านเม็ดนะคะ แดงกับกระเทียมสดของเราก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยทุกคน ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกลงไปเลยนะคะนี่ เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ทุกคนดูดิแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะมะนาวลงไปโอ้ย ส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะทุกคนนี่คลุกไปเลย ทุกคนดูดิ น่ากินมาก โห ก่อนจะกินนะคะเราก็จะต้องจัดจานให้สวยงามก่อนนะคะนี่เลยค่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเลยนะคะเราจะมาชิมยำมะนาวแซลมอนสดแหนมสดหมูยอสดกันค่ะทุกคนจะเป็นยังไงมาชิมกันเลย มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ เสน่ห์ของการทำกับข้าวกินเองทุกคนอย่างที่พี่บอกเลยนะคะว่าเราจะใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบลงไปนะคะ และโดยปกติแล้วนะคะพี่เป็นคนที่ชอบกินยำมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นยำกุ้งแซลมอนอะไรเนี่ยคือชอบกินทุกยำเลยนะคะ อร่อย อร่อย หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะไอตัวเนี้ยมันคืออะไรเห็นพี่เจนตั้งไว้คือที่พี่เอามาตั้งไว้เนี่ยคือทุกครั้งที่เวลาพี่เป็นคนชอบกินยำใช่ปะแล้วพอพี่กินเสร็จอะหรือระหว่างกินอะพี่จะเอาตัว alfachlorophyllplus ตัวเนี้ยมากินทุกคนก็คือจะมาตั้งรอไว้เลยนะคะแล้วก็จะมาชง ขวดเก่าหมดพอดีนะคะนี่ก็เลย มาชงให้ทุกคนเห็นไหมทุกคนคือว่า1ช้อนของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับผัก10 กิโลเลยทุกคนแล้วคือพี่อะปลื้มมากนะเป็นของ realelixir ทุกคนคือพี่อะกินมาสักพักแล้วคือมันตอบโจทย์มากเวลาเรากินยำเราเป็นคนสายกินยำเราเป็นคนชอบกินยำใช่ปะตัวนี้มันจะช่วยแก้แสบท้องเวลาเราทานเผ็ดได้ดีเลยทุกคน เดี๋ยวขอกินก่อน สดชื่นมากทุกคนกินง่ายลื่นคอมากนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่พี่รักมากเลยนะคะ ตัวนี้ และอีกอย่างนะทุกคนแก้กรดไหลย้อนได้ดีมากเลยนะคะ พี่ก็ชงกินพี่เอ็มก็กินนะคะ ให้แม่ให้พ่อกินด้วยทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมาก alfachlorophyllplus ตัวนี้นะทุกคนตอบโจทย์หลายอย่างมากเลยนะ คือใครที่แบบว่ามีปัญหาด้านนี้นะ ไปหาซื้อมาลองทานได้เลยนะ เพราะว่าพี่กินอยู่คือกินแล้วคือดีจริงนะคะ อันนี้คือบอกต่อเลย แก้ท้องผูกดีท็อกลำไส้ล้างสารพิษ คือของเสียสะสมในลำไส้โปร่งโล่งสบายเลยทุกคน อันนี้คือดีจริงนะคะ ก็บอกต่อกัน และเขาก็ชงง่ายละลายไวมากเลยทุกคนดูสิ นี่นะขวดใหญ่1 ลิตรนะ1ช้อนเท่ากับผัก10 กิโลบอกเลยเลิศแล้วยิ่งเราเป็นคนชอบกินยำเนี่ยทุกคนตอบโจทย์มากและแก้ปัญหาได้ตรงจุดทุกคนคือรักเลย คืนนี้เราก็กินยำได้แบบสบายใจไม่ต้องกลัวเลยทุกคน เดี๋ยวก็จะถามมันอีกว่าถ้าสนใจก็จะซื้อที่ไหน ก็บอกช่องทางของซื้อเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะคะ Alpha Chlorophyll Plus นะคะ ตัวนี้พี่เจนกินอยู่นะคะ เป็นของ Real Elixir นะคะทุกคนของ Real Elixir ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็จะมีช่องทางสั่งซื้อที่ Facebook Line @ Shopee Lazada Watsons ร้านขายยาโลตัส ร้านขายยาเพียว Big C และร้านขายยาทั่วไปค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดเขาไม่ดีจริงเนี่ย คือเขาไม่ลงร้านขายยาแน่นอนทุกคนนะคะ ตัวนี้สดชื่นและสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอตัวไปกินยำแซลมอนก่อนนะคะทุกคน คลิปหน้านะคะ อยากให้พี่มาทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันไว้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย